วันนี้เราจะมาแกะดูภายในนะครับของแอมวินเทจรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของ LUXMAN นะครับ LUXMAN L สี่สิบแปด X นะครับ Duo Beta Circuit นะครับตัวนี้ นี่ครับกล่องของเขานะครับจะเป็นกล่องไม้นะเวลาเราถอดแล้วก็ชักออกมานะครับชักออกมาด้านหน้านะครับก็จะเห็นเครื่องด้านล่างเป็นแบบนี้เลยนะครับเครื่องค่อนข้างที่จะแน่นและสวยนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่มากนะครับตัวนี้ผลิตปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะครับอายุ สี่สิบสอง ปีแล้วนะครับนี่ฮะก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับ LUXMAN เนี่ยจะเป็นแอมที่ให้แนวเสียงที่หวานละมุนละไมนะครับเบสดีนุ่มใสนะครับนุ่มหวานใสนะครับเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่ฮะภาคจ่ายไฟนะครับใช้ไฟบวกลบ สี่สิบห้า โวลต์คอนเดนเซอร์ภาคจ่ายไฟ หนึ่งหมื่น ไมโคร ห้าสิบหก โวลต์นะครับตัวนี้แล้วก็แผงโฟ phono นี่แผงใหญ่มากเลยนะครับดู C coupling เขาตัวใหญ่นะครับนี่นะ C coupling ของเขานะครับนี่ มีทั้ง เอ็ม เอ็ม และ เอ็ม ซี นะครับเล่นได้เลยนะครับทั้ง เอ็ม เอ็ม และ เอ็ม ซี แล้วก็ยังมีชุด regulate ย่อยอีกชุดหนึ่งนะบวกลบ สี่สิบห้า โวลต์เลี้ยงแผง pre phono และก็ภาค pre drive นะฮะ นี่ครับ pre drive นะครับจะเป็น diff นะฮะภาค diff นี่จะเป็น MOSFET คู่นะครับเห็นไหมฮะ เค หนึ่งสองสี่ นะครับตัวนี้จะเป็น MOSFET คู่นะครับเนี่ยแล้วก็จะมีตัวปรับศูนย์โวลต์ให้ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ปรับกระแส idle นะครับตัวปรับกระแส idle เป็นระบบ ดี ซี Servo นะครับตัวนี้เป็นระบบ ดี ซี Servo นะครับกำลังขับของเขานะครับรุ่นนี้ แปดสิบ วัตต์บวก แปดสิบ วัตต์นะฮะนี่ครับแล้วก็ตัว นะครับ ภาค pre ของเขานะครับรุ่นนี้นะครับทำมาพิเศษเลยนะครับภาค pre ของเขาเนี่ยก็จะเป็น Passive นะฮะไม่ใช้ไฟเลี้ยงนะครับใช้ C กับ R เข้ามาจัดการเรื่องความถี่นะฮะจะไม่มีอัตราขยายนะฮะอัตราขยายก็จะเข้ายังไงก็ออกอย่างนั้นนะครับเพื่อรักษาเสถียรภาพทางด้านเสียงเอาไว้นะให้ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุดแล้วก็ปรุงแต่งขึ้นมาโดยใช้ C กับ R เท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับผ่านออกมานะครับแล้วก็จะออกมาที่ volume แล้วก็จะมาเข้าที่แอมเลยนะครับอันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรีเลย์ป้องกันลำโพงนะครับเวลาเครื่องเสียก็ไม่ให้ไฟรั่วออกลำโพงนะครับนี่ฮะ การเสียของรุ่นนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ C ปิ้นหลวมนะครับ recap ปิ้นหลวมนอกนั้นไม่มีอะไรแล้วก็พวกสวิตช์นะฮะสวิตช์ความถี่ต่างๆนะครับถอดมาล้างทำความสะอาดนะฮะผมก็จะมีการถอดให้ดูแล้วนะครับถอดล้างเป็นยังไงยังไงนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับภาค pre ด้านหน้าก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว มาดูอีกทีหนึ่งต่อนะครับ ครับชุด preamp ของเขานะครับแกะออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็น preamp passive นะฮะไม่ได้ใช้ไฟเลี้ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับใช้พวก C นะครับแล้วก็ตัวปรับเบสแหลมนะฮะ volume นะฮะเข้าเอามาใส่นะฮะเพื่อปรับแต่งความถี่นะฮะโดยใช้ R กับ C เท่านั้นเองนะครับนี่ครับ เพราะฉะนั้นเสียงที่ได้ออกมาเนี่ย จะเป็นเสียงแนวธรรมชาตินะครับปรับปรับแต่งได้นุ่มนวลหวานใสและเมียดละไมนะครับ ตัวนี้นะครับเขาออกแบบวงจรมาดีนะครับ อุปกรณ์ก็ใช้พื้นๆธรรมดานะครับ แต่ไม่ใช้ไฟเลี้ยงเลยครับนะฮะจากสัญญาณเสียงวิ่งเข้ามานะครับ มาเข้าชุด preamp passive ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมาเข้าชุด balance กับชุด volume นะครับ ออกจาก volume ปุ๊บนะก็จะวิ่งมาเข้าภาคขยายเลยนะครับนี่ฮะให้ดูนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ภายในของชุด preamp นะครับ เพราะว่ามันอยู่แบบนี้เราก็มองไม่เห็นใช่ไหมครับ ผมก็เลยแกะออกมาให้ดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ภายในของเขานะครับ ของชุด preamp passive LUXMAN นะครับ ครับหลังจากที่เราดูด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูต่อนะครับ ด้านหน้านะครับเป็นตัวปรับความถี่ต่างๆนะครับ เห็นไหมฮะปรับความถี่ได้นะครับ เสียงแหลมปรับได้สองความถี่นะครับ แหลมมากแหลมน้อยเบสมากเบสน้อยนะครับ แล้วก็ยังมีตัว boost bass นะครับ แล้วก็ตัว high cut low cut subsonic ต่างๆนะให้ด้วยนะครับ ตัว boost bass ก็เหมือนกับ loudness นะครับ แต่ว่าเขา boost ได้ไม่กระโชกโฮกฮากเท่าไหร่นะครับ boost นุ่มๆนะนุ่มๆใสๆนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะให้ดูด้านล่างนะครับนี่ครับภาคขยายของเขานะครับ ก็จะใช้เบอร์ เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์หก ครับกับ สอง เอส ซี สองห้าแปดหนึ่ง นะครับ ก็ใช้พวก เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด ใส่แทนได้นะครับ ก็เป็น Sanken เหมือนกันกระแสดีกว่านะครับ ก็ได้หลายอย่างนะครับ การเสียต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เป็นหลวมย้ำปริ้นนะครับ แล้วก็ recap บ้างเล็กน้อยนะครับ ปรับกระแสใหม่นะครับนี่ภาคขยายด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นี่ภาคไดจะอยู่นี่นะตัวไดพวกนี้กินไฟบวกลบ สี่สิบห้า โวลต์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับ ทนทานนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้นะครับ ทนทานมากนะครับ น้ำหนักเครื่อง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลนะครับนี่ฮะสวยๆเลยนะครับครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเอามาให้ดูกันนะครับ ว่าแอม LUXMAN รุ่นนี้เนี่ยน่าเล่นมาก เมืองนอกก็หลายบาทแล้วนะครับ หลายบาทมากนะครับ ราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับใครอยากได้แอมเสียงหวานๆดีๆนะครับ ก็จัดได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ หาซื้อมาได้แล้วก็มาดูเปรียบเทียบเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ